ตูมาเยอะเกินไปละอืมยิงสู้ซะหน่อยละกันยิงสู้ซะหน่อยละกันเรียบร้อยได้มาสองแล้วเธอว่าไงตรงนี้อืม ขอหลบวงแหวนของเธอก่อนนะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งครับอายังไงครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอลสุอย่างนั้นเหรอ triple kill มาจังหวะนี้ครับเหลือเอลสุคนเดียวเก็บ stack แป๊บเก็บ stack แป๊บ pjy gamer เสนอตอนรีวิวยอนสกินใหม่สายเขียวพลังแห่งธรรมชาติให้เสียบสหายโดยลำโพง เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy gamer นะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับยอนสกินใหม่สายเขียวพลังแห่งธรรมชาตินะฮะจังหวะนี้โดนซูมมาหัวเบ้อยู่นะครับณจุดๆนี้ฝั่งตรงข้ามมีเอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไม ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ครับเนี่ยเอ้ยแบทแมนฟิกหลบก่อนละครับไม่ได้แดกหรอกครับนี่นะครับอุ้ยอะไรมันเยอะแยะวะเนี่ยโอ้ยหลบกระทรงกระตุนนะเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหจังหวะนี้ ยิ่งกว่าแมทริกนะฮะเดี๋ยวนะ ผมสังเกตว่ามีคนเลือดโลอยู่ตรงนั้นขอยิงสักหน่อยละกัน จึ๊บโดนนะแต่ว่าเหมือนจะโดนเอลสูที่เลือดเยอะโอเค งั้นฉันจะกลับบ้านก็ได้นะฮะ โอ้จังหวะเมื่อกี้นี้ กำลังจะบอกว่าทีมตรงข้ามมีแบทแมนด้วยนะเออผมต้องหลบแบทแมนดีๆอะไรอย่างนี้นะครับสักพักไม่ใช่แค่แบทแมนละนะครับเซฟเพล่าก็มานะครับทรอนก็มีนะครับ skill อะไรก็ไม่รู้สาดมาเต็มไปหมดเลยนะครับณจุดๆนี้ฮะนี่ยิง Feel the Sun นะครับ แบบว่าไปทักทายสวัสดีฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยนะครับอ่าเฮ้ยตรงนี้มีแบทแมนอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ อืมเกมนี้ฉันจะต้องหลบแบทแมนดีๆนี่ยิงเซฟร่าไปก่อนนะครับเฮ้ยนี่มันฮีโร่ใหม่หรือเปล่าครับเนี่ยเซฟร่าโอ้โหเขา ulti ยัดหน้าเราอะไม่ยอมครับไม่ยอมครับ ulti ยัดหน้าเราแบบนี้อ๋อ เขาทำทุกวิธีทางเพื่อที่จะกันป้อมนะครับผมเพื่อนจ๋าฉันอยากได้ป้อมกลางเหลือเกินนี่แน่ยิงไปหนึ่งทีเอ้ยแบทแมนมาอืมเอา Feel the Sun ไปกินก่อนละกันเด้งหนึ่งทีครับยิงไปเรียบร้อย ลิงเก็บไปสองตัวเลยจังหวะนี้ Double kill นะฮะ นายไม่แบ่งฉันบ้างเลยนายไม่สงสาร carry จนๆอย่างฉันเหรอนี่อืมนี่ครับ skin ใหม่ก็ผมว่า skin นี้สวยอยู่นะเออเป็นเขียวแบบโทนสีแบบมรกตมรกตนะฮะ นี่เซฟร่ามาอีกแล้วครับฮีโร่ใหม่หรือเปล่าเนี่ยเออไม่ค่อยมีคนเห็นเออไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนะครับไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยนะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะเออ ฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะเป็นเป็น main ก็ได้นะครับเนี่ยนี่ต้องดูฝีมือเขาอีกทีนะครับว่าเซฟร่านี่อืมจ่าย skill รัวๆครับแล้วมาหลอดโดดไปจังหวะนี้ครับโดนหัวทอนนะเรียบร้อยครับตุยเย่วาตานาเบะไอโกะเดี๋ยวนะอย่าซูมฉันได้ไหมเพื่อนตรงนี้ไม่มี creep แต่ว่าฝืนได้อยู่ครับนี่ ป้อมศัตรูถูกทำลายโอ๊ย น่าจะซูมฉันเยอะเกินไปแล้วนะเอลสูอู้ถึงกับ flick เลยฮะณจุดๆนี้ นี่ตอนนี้เราได้เคฟซันตี้กับทารอนมาแล้วนะครับจะยิงค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับเนี่ยนะครับ ยอนเนี่ยออกของได้ สองสามแบบนะครับแต่ว่าผมมาชอบออก เคฟซานติแล้วก็ทารอนนะครับผมรู้สึกว่า มีทารอนเนี่ยก็ยิงแรงดีนะครับแล้วก็มีดูดเลือดอีกด้วยนะครับเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าศัตรูมาเยอะเกินไปละอืมยิงสู้ซะหน่อยละกันยิงสู้ซะหน่อยละกันเรียบร้อยได้มาสองแล้วเธอว่าไงตรงนี้ ขอหลบวงแหวนของเธอก่อนนะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งครับอายังไงครับเดี๋ยวนะนะนะเอลสุอย่างนั้นเหรอ triple kill มาจังหวะนี้ครับเหลือเอลสุคนเดียวเก็บ stack แป๊บเก็บ stack แป๊บ อะไรมันช่างหล่อเท่กันขนาดนี้นะเนี่ยยอน flicker โยกในตำนานได้บังเกิดขึ้นแล้วอ๋อ เฮ้ยไปไหนกันดีเพื่อน ฟาร์มต่อดีกว่าครับ เกิดเป็น carry เกิดมาก็ต้องฟาร์มนะครับ หาเงินหาทองนะอุ๊ยเจอ trap เอลสุ แก้ซะหน่อยครับจังหวะนี้เหมือนว่า mana เราจะน้อยมากเพื่อนถอยมาได้ไหมโอเคฮะ โอเคครับ ตีมังกรเล็กครับผมกด Recovery ขึ้นมาได้ mana มานิดหน่อยครับณจุดนี้เอามังกรม่วงไหมเพื่อน นะฮะหรือว่าจะไปเลนกลางครับผมเลนกลางมีคีย์มาไปเลนกลางก่อนดีกว่าฮะ ระหว่างทางก็เหลา passive ได้นะครับผม เหลา passive สี่ครั้งนะแล้วก็การยิงครั้งที่ห้าจะเป็นการโจมตีแบบรัวๆนะฮะ ใช้ในตอนที่ยามยามว่างยามเหงานะครับ ผมเรียกว่าการแบบ เสียงมันเหมือนเอ่อ ไฟแช็กนะครับ เหมือนแบบจุดไฟแช็กนะครับนี่ โอเคฮะตอนนี้สถานการณ์เงียบๆเราก็ เก็บ objective ไปก่อนนะครับผม มังกรแสงนี่ ตีธรรมดาไปครับไม่ต้องรีบใช้ skill เยอะเพราะว่า mana ผม ไม่ค่อยมีนะฮะ <laughs> เก็บไว้ fight ดีกว่าครับด้านซ้ายมี fight เกิดขึ้นครับผมยิงไปรัวๆบาดแบดได้เซเปล่ามาครับ ยิงไม่เหมือนจะไม่โดนนะแต่ว่าทำไมเขาโดนพลังมังกรแสงก็ไม่รู้นะหรือว่าโดนแต่เบานะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะ คนดูสามารถไขข้อสงสัยผมได้นะครับผมสงสัยว่าเมื่อกี้ Feel the Sun โดนหรือเปล่านะครับเออเหมือนสายฟ้าโดนแต่ว่า Feel the Sun ไม่โดนนะครับหรือมันโดนแล้วเบาก็ไม่รู้นะ เอออาจจะโดนแล้วเบาก็ได้นะเอออาจจะโดนแล้วเบานะครับ อืมถ้าเบาขนาดนี้แล้วก็อย่างนี้ต้องออก Boomstick ซะแล้วสิ <laughs> หยอกหยอกนะครับ อย่าหาทำนะครับผมอื ใครมาออกยอนบูมสติ๊กให้ผมเห็นเนี่ยผมจับตีมือเลยนะครับผมเอ่อเนื่องจากว่าช่องผมเนี่ยเป็นช่องที่จริงจังที่สุดในบรรดาช่องทั้งหมดนะฮะเออเราจะไม่เล่นไอเทมแปลกๆกันนะครับชมฮะ โอ๊ย บังอาจมา stun โดนฆ่าอย่างนั้นเหรอ ไอริ skin ไทยนี่นะ ไม่รู้โดนหรือเปล่านะฮะน่าจะไม่โดนนะไม่ตุยนะ โอเคครับจังหวะนี้เหมือนว่าเราจะได้ สองทางนะครับอ่าแต่ว่า ไม่อยากรีบจบเลยอะ <laughs> เล่นยอนทั้งทีนี่คือแบบว่า อยากจะเล่นได้ของตันนะครับคือต้องไปสุดที่เฟลิวทูธนะครับอ่าเคฟซันติทารอนสลิกสติงเจาะแดงแล้วไปจบที่เฟลิวทูธนะครับเอาแบบรูดแทงทีเดียวครึ่งหลอดอะไรเงี้ยฮะอ่าแบบรูดทีแบบสะใจสะใจนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเกมนี้จะถึงหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม นะฮะ ขอรูดก่อนโอ้โห คลิปกองนี้ได้ตังค์เยอะมากครับนี่สกินนี้ไม่มีท่า warp อะไรนะครับคุณผู้ชม ไม่มีท่า warp อะไรเลยนะครับ โอเคเราใกล้จะได้เฟนริวทูธแล้วครับขาดตังค์อีกประมาณ พันห้าร้อย นะครับ พันห้าร้อย กว่าๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับเกมนี้ ไปฮะ อย่างน้อยก็เอาอีกทางนึงก็แล้วกันครับ เป็นวัยรุ่นสามทางก่อนจบเกมนะครับ เหลาครับเหลา จุดไฟแช็กครับจุดไฟแช็ก นะฮะ ไปฮะแต่ว่านี่เราจะขึ้นบ้านกันแค่สามคนเองอย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไรครับฝั่งตรงข้ามก็มีสามคนเหมือนกันนะครับ อืม เวลาโดนผมไปหนักมาก <laughs> ไม่ตุยโอ้โหเซเวล่ากดอันตีทันด้วยนะครับ เหลือไว้นิดนึงนะครับตรงนี้ขอเอลสูหน่อยละกันแต่ว่าไม่มีคลิปแล้วครับตรงนี้ไม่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 ป้อมอย่าเพิ่งยิงฉันสิ เฮ้ยโอ้เซเวล่ามาอีกแล้วครับผม ตรงนี้เดี๋ยวนะ ผมรอตีป้อมขวาให้เพื่อนดีกว่าฮะ จบจ้าบจบจ้าบ โอ้โอแบทแมนมา ใจเย็นนะเพื่อนอืมทีเดียวโอเคครับผม มีเพื่อนคอยปิดให้อยู่ฮะ เดี๋ยวนะผมไม่ค่อยมีเลือดผมขอเติมเลือดแป๊บ พลังแห่งทารอนเดี๋ยวนะขอโอ้โหขอเพิ่มเลือดก่อนโอ้โหเดี๋ยวนะฝั่งตรงข้ามมาเพียบแล้วคุณผู้ชม ทีเดียว จึ๊บโอเคสวยอยู่ฮะ กาลีรอด นะผมเลือดเต็มว่ะ อยากจะโชว์ห้าวซะหน่อยครับณจุดๆนี้เซฟล่าว่าไงเพื่อนอยากลองไหมอ่าเวลาอันตีครับผม เรียบร้อย ยังไงเอลสูเรียบร้อยครับผม สบายสบายเฮ้ยใครมาข้างล่างโอ้โหหลบก่อนใจเย็นเพื่อน ยังไงล่ะ อืม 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 เรียบร้อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฝั่งตรงข้ามมีแบทแมนอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวแบทแมนอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ อีกเอือเรียบร้อย ฉันว่าแล้วว่านายต้องมาเล่นงานฉัน ไอ้บรูซเวนโดนเพื่อนฉันเล่นไปสิ นี่แน่เรียบร้อย นี่อะไรนะคลิปตีป้อมแตกเรียบร้อยครับผม ต้มแล้วก็เป็นอีกครั้ง เราไม่ปลอดภัยเพราะโดนบรูซเวน ขอบคุณ เอ็ม พี ซึ่งได้แก่มหาเทพยอนสายเขียวพลังธรรมชาติ skin นี้นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงค่อนข้างสวยหล่อเท่เลยทีเดียวนะครับสำหรับ skin นี้นะครับผมสำหรับสกอร์เกมนี้ที่ kill สิบสาม ตาย สาม assist เก้า เอ็ม วี พี สิบสองจุดแปด สำหรับ skin นี้นะครับสามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้ราคาเพียงแค่ สี่สิบเก้า คูปองเท่านั้นอยู่ในกิจกรรม Premiere แล้วก็ login นิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปสนุกๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ